ขายดีขายดี
สวัสดีครับ
จ้ะกำลังจัดนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ ทั้งหมด6ชุดเนาะ
อ่ะ
เอาจ้ะเดี๋ยวพี่มา
ใส่ใส่อย่างละสอง
ใส่ ใช่ยาละกล่องพี่จะได้5กล่องเดี๋ยวพี่มาเอานะเดี๋ยวพี่ไป สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้สั่งพิเศษ <laughs> เอาเต้าหู้ไม่หวาน5ถุง แล้วก็น้ำขิง5ถุง ครับผมเดี๋ยวผมมาเอานะครับ
น้ำขิง
ไม่หวานพี่
ไม่ใส่น้ำตาลหมดเลย
ไม่ใส่น้ำตาลพี่
โอเค
ครับ เชิญครับพี่เชิญครับเชิญ ครับ น้องมี มา
ใบเสร็จลูกค้ามีอิเล็กทรอนิกส์ตรวจสอบในแอปเซเว่นได้นะครับเซเว่นสวัสดีครับเชิญครับเซเว่นสวัสดีครับเชิญครับ
ของพี่อเมริกาโน่ไม่หวานครับครับผมเย็นนะครับ ครับ น้ำอะไรดีเชิญครับ <laughs> เชิญครับผม
ไหนวะ ของไม่ใช่15 บาทแล้วนี่วะ ตอนนี้ที่เท่าไหร่วะ ตอนนั้น9
ซื้อคู่ถูกกว่า
07 อะไรนะ
ซื้อ72 บาท
15นะ
ใช่ครับ